เชิดเชิดเชิดต่อภาคต่อมีหันคำใจก็ออกมีหันคำใจก่ติออกมาม้วนวดนีอ่าประสบการณ์คานหนอตั้งอันตราเลยกาเนี่ยตัวทบในเนี่ยคือวายเนี่ยเจ๋ว่งเก่าค่ะก้อยกาคาในเป็นก้นใจฮัดค่ะคาเป็นก้นกองคาฮัดค่ะคือว่าคาฮัดไหนตีขามพูดจักก้อค่ะกับอุบต่อไปดิค่ะ ย่อเกาะกันเนี่ยนั่งปัดปนกินยาดิดีขึ้นไเลเอาลาไทยเป็นอะไรเงินจอมเฮาลาไทยเป็นใครมาจอมเฮาลาไทยเป็นมีใจใครเอ่อเฮ็ดเจิงเฮาเฮ็ดอะไรเงินจอมเฮาไหนค่ะก็คาดใจค่ะคนเมืองเพียงในขามผู้จักเหยก่อค่ะก็แล้วในทีมงานค่ะในเป็นคนเมืองเพียงละลายค่ะเดี่นเปิดจังนั้นได้ค่ะในขาลาเต้เมื่อไก่ขาวขาเป็นก้นนารานก้นนารานก็มากพอถึงจุดในค่ะยังเปิดว่าเป็นคนนารานเจกค่ะ าาแต่ว่าน่ารันไรเงินได้ดีขันเนาะดีควรคนรเขากู่ควแน่โก้ค่ะงค่าได้ค่าโกผ่านอย่างเร็วไหมผมไรเงินโกผ่านอย่างเร็วไหมค่ะสิว่าเปิว้ว่าอมฮัดกะค่าฮัดค่ะ,คะ,คะเดือยวิธีในค่ทข้งน,นั้นเปิ้ว่าฮัดขึ้นห้องกว่ามาค่าในดั้งสัตว์ตั้งห้องตั้งขึ้นค่ะ ใครคือห้องก็ใครห้องสันก็สั่น์แต่ว่าค่าซูค่ะค่าต้นห้องอะไรค่ะเยอก็ค่ากาดังเมืองยองค่ะก้นก้นตีอันิ้นิ้นเป็นกาเป็นก้นเลิอใหม่ค uh okay. ่ะว่าเราก็โคบนั่งไหวเลยค่ะสามปีแล้วค่ะว่าโคมันไหวเลยค่ะมากินแค่ซองเหลียวค้องไหวเลยกําเหลียวมันก็จมเตะค่ะมันก็เลยซื้อกินซื้อมือกําเหลียวค่ะ ตั้งเมืองยองก็ตัดเร็วเป็นปีน้องเข้าคันลายๆตั้งเมืองเพียกก็เป็นปีน้องเขาหลายผู้ขาดตัวมาเขาเฮ็ดกันยูบิพันธ์ในคันนะกาดตั้งหลายก็เป็นปีน้องกันหลายๆเลยมีคนวิงข้มข้อมจ่าดอกกันแต่ว่าประสบการณ์เขาในต้องมีนำหรือไหค่ะตั้งหูตั้งห,หันเขาเข้าค่ะ